ล่าสัตว์
สวัส
ล่าสุด
ดีครับพี่น้องครับ
เสียงดีนะคุณท่าน
ตอนนี้กำลัง อาจารย์อามกำลังอีเสียบสายลำโพง
เสียงแรก
เสียงแรก
เสียงแรกเอาปล่อยเสียงแล้วนะครับปล่อยเสียงแล้ว
ครับเสียงแรก สุดแล้วว่าลุม
บ่ยังหน่อยหนึ่ง
อย่าไปขามโฆษณาเลยเห็นใจช่องเพิ่นเฮ็ด YouTube เนี่ย
เออ
เออ
เพิ่นพอได้เงินได้ทองน้ำเลยแหละ
ให้เพิ่น อย่าเฝ้าขามโฆษณา ฟังโฆษณาพร้อม
ไลฟ์สไตล์ของคุณให้สะดวกยิ่งขึ้น
<laughs> นี
ยก่ทัพไอเทมสุดฮิต
เสียงแรกจังเลย
เสียงแรกพี่น้องครับ
ที่ต้องมีติดบ้าน พร้อมแจกส่วนลดมากมาย
พอจะ เสียงที่ยังแค่นี้
คุ้มขนาดนี้รอไม่ได้ ไปกดใน TikTok Shop ด่วนๆ
มาแล้วเสียงแรกพี่น้องครับ
กับอาย ทั้งที่มีเขาข้างกายแต่หัวใจยังสิบืนไป ต่อ บ่แม่นบ่ฮู้จักพอ แต่น้องนี้ มันหักอายไปแล้ว ยอมรับว่าน้องบ่ดีแต่ฮักที่มี
<laughs> มีเสียงอย่างปุ๊บปุ๊บ
ไปได้เนี่ย
เต็มใจให้เด้อ
ไปล่าง
ขอบาเพื่อได้ฮักเธอขอโทษเด้อที่น้องมันสัวมีคนรุ่นนอนเคียงข้างแต่ก็ยังสิเห็นแก่ตัวน้องบ่ได้ตั้งใจตัว
เปิดสองใบข้างล่างครับ เนี่ย
เออผสมโป้ให้นะเนี่ยผสมโป้ให้
เอาไปไอ้ไปผมเนี่ยไปที่สามกับไปที่สี่
สามสี่ลาง
งวดที่สาม
วันที่สาม
งวดที่สามหลังจากตัวแรกครับ ไปที่สามไปที่สี่
มาห้อง
มีเสียงแล้วนะครับ
นี่ครับ สร้างบูเป็นรอเฮ็ดให้ผมนี่นะครับผมมีแต่ทรงแบบให้เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเอาโลดว่าสบายบือเพิ่นว่าแต่เงินถึงเพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่าง ไม่เจ็บ
<laughs>
สั่งไม่ได้อย่าลืมเงินด้วยใช่ไหม
อันนี้พอต้นเขาถามว่าพ่อ หมายถึงเงินในบัญชีเหรอพ่อ เดี๋ยวเด้อ เอาตาราง งวด ต้องไปดีละ เห็นป่ะ
กำลังที่ ทดสอบเสียงนะครับ แล้วก็ อันนี้กำลังอีใส่หน้ากาก นะครับ ใส่ตะแกรงนี่ นี่ครับช้าง นี่ครับช้าง Audio System ครับชัยภูมิ ฟิลเตอร์ครับปิดฤดูกาลแล้วพูดละครับค่อยเอามาใส่ฟิลเตอร์ครับ กันฝุ่น นะครับ แล้วคันนี้ขณะเดินทางไปมื้ออื่นเช้านะครับ พรุ่งนี้เช้า
คืออะไรเป็นยังไงครับ
โอ้ ฮักอาย
โอ้ยกวดซ่อนหางเคียง หางเคียงยังไงยังมายองยอดเต้นพอดีเอา เป็นยังมาหาง
คิดฮอดจังภูลังกาค่ะเพลงสุดท้ายค่ะอาจารย์
ปาดมิดโลมันไหม
คิดฮอดจังโพลังกาฮอดจังโพลังเอามือนี่เซียวมามาติ
เออ
บ่หูครับ เซียวแหลมไหม
นี่ครับฟัง YouTube ถึงวิธีก็คือต้องฟังโฆษณาไปน้ำครับพี่น้องครับโอ้บ่นิสัยไม่ดีเลยอาจารย์มอสเนี่ย ปาดพินโป่งพี่ตัวใหญ่แต่พินโป่งไหม
เนี่ยเสียงไม่มันต้องพูดบาทเนี่ย
เห็นไหมชัด
เด็กตาดำๆก่อนอุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตาม
สุดยอดเลยน้องอุ๋งอิงมาร้องเพลงใส่ตู้ไม้เลยครับ
ๆนี่ครับประเดิมก่อนมู
แมน
เฮงๆมันหมานครับ
ซอสบดีครับทุกคนเอาซอสลง
ที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิม.3อย่างนั้นเสียงใจที่
โอ้มีโลมันกระดอกกระเดียเลยเนาะมีโลเนาะ
บอกกับ
อันนี้คือว่าในพานอย่างเลยครับตรงๆ
ความฝัน พร้อมทำทุก
จาก power เขาหาตู้เลย
เสียบ
งานในเส้นทางนี้
เสียบโทรศัพท์เข้า power เลย
สักสุดเก็บปากเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจพอยืนงงพอหัวหน้าวงเริ่มเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือร่างกายร่างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
กำลังเดินสายครับทางหลัง
หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ
ผู้สาวส่งข้อความมาหาแล้วบัดนี้
ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมีเอฟซีนำเขา กราบลงกับลุงป้า ให้ช่วยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝันมาหลังฮ้าน
นี่พี่น้องครับ เสียงแรกของตู้ชุดนี้นะครับ เป็นน้องอุ๋งอิ๋งมาร้องเพลงใส่
หอบเอาความฝันมาจมอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจพอยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ
ฝากพี่น้องครับเมื่อปิดฤดูกาลครับไปให้กำลังใจกันหลายๆครับที่สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพง
กู้เงินต้องมีคนค้ำประกัน
นะครับ
ไม่ต้องกู้กู้เงินต้องใช้ข้อมูลมากมายไม่ต้องกู้
พี่น้องเดินทางไปบ่ได้กะเขายังมีกลุ่มปิดครับ
กู้เงินต้อง statement ไม่ต้องกู้
บัตรราคา 149 บาทครับ
ต้องการเงินด่วนดำเนินการผ่านทางออนไลน์บนโทรศัพท์ได้เลยเพียงใช้แค่ข้อมูลยืนยันตัวตน
บัญชีเดิมไม่ใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ ลุ้นวัว
และหมายเลขโทรศัพท์ก็สามารถสมัครได้จำนวนวงเงินสูงสุดคือ
ลุ้นทองคำนะครับแล้วก็แจกไข่ไก่อีก 100,000 ฟองนะครับ
30,000 บาทเข้าบัญชีเร็วที่สุด
หน้างาน
3-5 นาที สามารถผ่อนชำระได้มากสุด 12 งวด เพื่อนๆไม่ต้องการเงินด่วนคลิกลิงก์ด้านล่างตอนนี้ ดูวงเงินของคุณกันเถอะ
เสร็จละ เอาเปิด ไอ้อย่างเซ่
มันเปิดอันนี้ครับ
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเว ที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี FC พอได้ลี้ได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้าง
นะ
มีโลกไงดิ
ก่อ
เนาะ
แม่น้อยคนนี
อันนี้ไม่ได้ชาร์จเครื่องปรุงอย่างเลยจากโทรศัพท์เข้า power
้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ
เนี่ยขนาดเปิดสวีโมกันจะบ่หุ่นยิน
คิดดีทำดีสานต่อ อีหลาของพ่อรอฝัน เป็นจริง อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักหนูให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ป้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า
เอากราบขอบพระคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พ้อกันมื้อปิดฤดูกาลวันที่ 29 นะครับ ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ